นิยายสั้นจบในตอนเรื่อง นางบำเรอ รับจ้างลวง แต่งโดยช่องNapha story ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ภายในห้องนอนที่มืดสนิท ถึงแม้ตอนนี้จะเป็นเวลาบ่ายโมงกว่า เสียงโทรศัพท์จากข้างโต๊ะที่หัวเตียงดังขึ้น มือเรียวบางของหญิงสาวที่นอนตะแคงอยู่ จึงค่อยๆเอื้อมมาจับที่โทรศัพท์ เพื่อดูว่าคนปลายสายคือใคร คุณทศ เลขาของนายสุรตะนี่ มีอะไรอีกเนี่ย เธอบ่นพึมพำก่อนเรียกสติ แล้วกดรับสาย สวัสดีค่ะ คุณทศ สวัสดีครับ คุณจริน เอ่อ คุณสุรตะมีงานด่วนให้ทำนะครับ คุณจะรับไหม เงินดีนะครับ ถ้าทำสำเร็จ งาน นี่งานจ้างลวงอีกแล้วเหรอคะ ไหนนายคุณบอกจะไม่จ้างฉันแล้วไง ไม่ชอบหน้าฉันไม่ใช่เหรอ แต่งานนี้นายกำชับเลยนะครับ ว่าต้องเป็นคุณเท่านั้น ทำไมล่ะคะ งานครั้งที่แล้วยังด่าว่าฉันทำอาชีพบ้าๆอยู่เลย แล้วคราวนี้ทำไมถึงจะมาจ้างฉันอีกล่ะ เออผมไม่รู้เหตุผลจริงๆครับ เอาเป็นว่าคุณจรินตกลงแล้วนะครับ ผมจะได้บอกนาย เฮ้ย ค่ะ บอกนายคนด้วยนะคะ ว่างานนี้งานสุดท้ายแล้ว ฉันจะไม่ทำงานแบบนี้อีกแล้ว ถึงเงินจะดี แต่ความเสี่ยงมันสูงค่ะ ได้ครับ งั้นหกโมงเย็น คุณจรินมาเจอนายที่บริษัทนะครับ จะได้รับข้อมูลของงานนี้ด้วย ค่ะ สวัสดีค่ะ เธอวางสาย พร้อมถอนหายใจ แล้วนึกถึงงานก่อนๆที่เคยทำ เคยรับจ้างลวงแบบนี้ให้กับเขา ย้อนกลับไปเมื่อเดือนก่อน ตอนหนึ่งทุ่มกว่าๆ ที่ร้านอาหาร จริน หญิงสาวมั่นใจ กำลังนั่งทานมื้อเย็นอยู่เพียงลำพัง ขณะที่เธอจ่ายเงินแล้วเดินออกจากร้าน เธอชนเข้ากับชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เซ่อซ่าเดินผ่านมา ชายร่างหนา ตาคม จ้องมองเธอตาขวาง เพราะมือของเธอไปดึงเสื้อของเขาจนขาด และก่อนที่เธอจะปลีกตัวเดินหนี โดยไม่ขอโทษสักคำ เขาดึงกระเป๋าของเธอเอาไว้อย่างหาเรื่อง โอ้ย ซวยชะมัด เธอบ่น แล้วมองหน้าเขา พร้อมรอยยิ้มอย่างเป็นมิตร ฉันจ่ายค่าเสื้อให้ก็ได้ แต่ฉันก็เจ็บนะ คุณเดินไม่ถูกทางเลยอะ ผมไม่ได้ต้องการค่าเสื้อ แต่ต้องการคำขอโทษ งั้น คุณก็ต้องขอโทษฉันเหมือนกัน เพราะคุณก็ผิด ไม่ผิด ผิดสิ ทั้งคู่ยืนเถียงกันไปมาอยู่หน้าร้าน ก่อนที่จรินจะสังเกตเห็นสายตาของผู้คนที่เดินผ่านไปมา โดยมองพวกเธอแปลกๆ เธอจึงรีบเดินหนีไป โดยมีชายหนุ่มเดินตามมาด้วย โอ้ย นี่คุณ จะตามมาทำไม เรื่องแค่นี้ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้นะ ผมไม่สน ผมเสียหาย เสียหาย แหม พูดเหมือนฉันแก้ผ้าคุณเลยเนาะ แค่เสื้อขาดนิดเดียวเองเนี่ย ฉันมีธุระต้องไปทำ ที่ไหน อ้าว มันเรื่องของฉัน คุณเกี่ยวอะไรคะ ถ้าไม่บอก ผมตามคุณไปแน่ เขาจริงจัง ทั้งสีหน้าและคำพูด ทำให้จรินที่เป็นคนตรงๆ จึงพูดออกไป ฉันจะไปที่บริษัทใกล้ๆเนี่ย พอดีฉันทำงานรับจ้างให้ลูกค้าของลูกค้าอีกที เซ็นสัญญา โดยแผนการบางอย่าง แล้วแต่สถานการณ์ โอเคยัง ฉันไปแล้วนะ เดี๋ยว เขาขวางทางเธอเอาไว้ ด้วยหน้าตาสงสัย อะไรอีก รับจ้างอะไรนะ รับจ้างลวง ไปได้ยัง ยัง คุณต้องมาทำงานให้ผมบ้าง แล้วผมจะไม่กวนคุณอีก ฮะ ทำงานให้คุณเนี่ยนะ คุณมีอะไรที่ต้องการจากใครงั้นเหรอ ใช่ ผมจ้างราคาดี ถ้าคุณทำได้ แต่ผมไม่เคยได้ยินว่ามีงานแบบนี้สักครั้ง ก็นี่ไง ฉันทำอยู่ ฉันไปก่อนนะเดี๋ยวสาย ชายหนุ่มดึงกระเป๋าของเธอเอาไว้ ไปสิ แต่กระเป๋านี่ต้องอยู่กับผม ถ้าคุณอยากได้คืน ก็ต้องมาทำงานให้ผม ผมชื่อสุรตะ เราเจอกัน เขาพูดจบ ก็เดินหันหลังจากไป เดี๋ยวสิคุณ จะบ้าเหรอ เอาคืนมานะ คุณ เธอไม่มีทางเลือก เพราะเวลาที่ต้องรีบไปทำงานนี้ จึงเลือกไปทำงานก่อน ก่อนที่จะตามมาเอากระเป๋าจากเขาในวันถัดมา ตามเบอร์ที่เขาโทรเข้ามาในโทรศัพท์ที่ทิ้งเอาไว้เพียงอย่างเดียว เมื่อเธอตามมาตามที่อยู่ ก็ได้รู้ว่าสุรตะคือเจ้าของบริษัทใหญ่ มีเลขาผู้ซื่อสัตย์ชื่อว่าทศ ข้อเสนอ หรือค่าตอบแทนที่เขาจ้างวานเธอ มากพอสมควร เพื่อแลกกับความถนัดที่เธอต้องไปทำงานให้กับเขา เพื่อให้คู่ค้า ที่ดื้อดึง เซ็นสัญญาให้ได้ จนงานแรก เธอทำมันได้อย่างไม่มีผิดหวัง ในเวลาอันรวดเร็ว จนน่าทึ่ง สุรตะ หรือใครๆ ก็ไม่รู้วิธีการลวงของเธอ หญิงสาวผู้ชาญฉลาดอย่างจริน จนเขาติดใจการจ้างวานนี้ จนเผลอจ้างเธอนับครั้งไม่ถ้วน ในเวลาไม่นาน และระหว่างที่ให้รายละเอียดงาน หรือพูดถึงเนื้องาน สุรตะจะเป็นคนบอกเองทั้งหมด ซึ่งแปลว่า จรินต้องเข้าออกที่บริษัทนี้เป็นว่าเล่น และการที่ได้ใกล้ชิดสนิทสนม หญิงสาวมักจะสร้างความแปลกใจ น่าทึ่ง และประทับใจให้กับเขาอยู่เสมอ เขาเองก็ไม่น้อยหน้า มักจะสร้างความแปลกใหม่ให้กับชีวิตของเธออยู่เสมอเช่นกัน จนเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา งานที่คิดว่าจะเป็นงานสุดท้ายของบริษัทนี้ เธอทำสำเร็จ แต่ก่อนที่จะรู้ผล สุรตะแสดงความเป็นห่วงต่อเธอ เขาอยากรู้ว่าเธอทำงานพวกนี้ได้ยังไง จึงส่งคนไปสะกดรอยตาม และความทั้งหมดก็แตกจนได้ ในวันที่จรินมารายงานผล สุรตะนั่งรอเธออยู่ในห้องทำงานกับทศ เลขาของเขา เรียบร้อยแล้วค่ะ และคุณ ไม่ต้องจ้างฉันแล้วนะ ฉันเลิกทำงานพวกนี้แล้ว ทำไมล่ะ เกิดกลัวขึ้นมาเหรอ ที่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงแบบนั้น ต้องแต่งตัวล่อแหลม ล่อตาล่อใจ ใช้ความหัวงูของคนพวกนั้น ด้วยการปลอมตัวเป็นสาวเซ็กซี่ นี่ คุณรู้ได้ยังไง คุณแอบตามฉันเหรอ อืม ผมอยากรู้ คุณทำไมไม่บอกผม ว่าคุณต้องทำขนาดนั้น มันอันตรายมากนะคุณ ฉันเอาตัวรอดได้ ฉันก็ไม่เคยโดนทำร้ายสักที พวกนั้นเซ็นเอกสารด้วยความยินยอม แล้วก็หลับไปอย่างสบาย คุณไม่กลัวว่าสักวัน คุณจะพลาดหรือไง คุณทำงานบ้าๆนี้ได้ยังไง คุณจริน เออ งานนี้มันบ้า แต่มันได้เงินดี คนรวยแบบคุณจะไปเข้าใจอะไร ชีวิตคนจนแบบฉันล่ะ ด่าจบแล้วใช่ไหม งั้นฉันขอตัว เธอลุกขึ้น แล้วเดินเหวี่ยงออกไป เดี๋ยว ผมบอกว่าอย่าเพิ่งไป ก็คนมันเป็นห่วงนี่คุณ เธอเดินจากไป โดยไม่สนใจเขา แต่จะว่าไม่สนใจก็ไม่ใช่ เธอสนใจ แต่เลือกที่จะเย็นชาต่อความรู้สึก พอรู้สถานะของตัวเองดี ณ วันนี้ เวลาหกโมงเย็น หรือ สิบแปดนาฬิกา จลินกลับมายืนอยู่ในบริษัทนี้อีกครั้ง ตามคำบอกของทศ เลขาของสุรตะ ด่าฉัน แต่ก็ใช้งานฉัน ไหนว่าเป็นห่วงไง ห่วงงานตัวเองมากกว่า อีกคนบ้า เธอยืนอยู่หน้าห้องทำงานของเขา พร้อมบ่นพึมพำ ว่าอะไรนะ เสียงของสุรตะดังขึ้นจากด้านหลัง ทำให้เธอตกใจ รีบหันมาหาเขาทันที นี่คุณ ตกใจหมด เอ่อ จะจ้างฉันอีกทำไม ไม่ชอบหน้ากันไม่ใช่หรอ อืม เข้ามาคุยในห้องทำงานก่อน ทำไม คุยตรงนี้ก็ได้ มาเถอะน่า คุณนี่จะเถียงผมทุกคำเลยเหรอ มาเร็ว เขาเดินนำเข้าไปด้วยรอยยิ้ม เธอก็เดินเหวี่ยงตามไป แล้วนั่งลงที่โซฟาที่ประจำ ว่ามาสิคุณ ลีลาเยอะนักนะ เหรอ ผมเคยแสดงลีลาให้คุณเห็นด้วยเหรอเนี่ย ว่า อายจัง นี่คุณ คนละลีลาแล้ว คุณจะเอายังไงเนี่ย ว่ามาสักทีสิ เขาจ้องหน้าของเธอ แล้วย้ายมานั่งบนโซฟาข้างเธอทันที ในเวลาเพียงพริบตา นี่คุณ จะเข้ามาใกล้ทำไม ตกใจหมด เขายื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆ พร้อมจับแขนทั้งสองข้างของเธอเอาไว้ แล้วเหมือนจะกลืนกินเธอทั้งตัว จลินรีบสะบัดมือ แล้วโยกตัวหนี แต่ก็สู้แรงของเขาไม่ได้ คุณสุรตะ คุณจะทำบ้าอะไรเนี่ย ปล่อยฉันนะ หนีให้ได้สิ ไม่งั้น คุณได้เป็นเมียผมแน่ นี่คุณ จะบ้าเหรอ ปล่อยนะ คุณ เขาแกล้งจูบพาด และหัวเราะออกมา ก่อนจะปล่อยเธอ คุณเล่นบ้าอะไรเนี่ย ก็แค่ทดสอบ ว่าถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะคิดว่าตัวเองแน่อยู่ไหม เพราะงานสำหรับคืนนี้ ที่รอคุณอยู่ โหดพอสมควร ผมเป็นห่วง เธอนิ่งไป กับคำว่าเป็นห่วงของเขา เป็นห่วงแล้วจ้างทำไม ก็ผม ผมพลาดไม่ได้ ค่ะ ทีหลังก็ไม่ต้องบอกว่าเป็นห่วงก็หรอก บอกว่าเป็นห่วงงานก็จบแล้ว เราต้องไปตอนไหน แค่ต้องการลายเซ็นใช่ไหม ฉันบอกไว้ก่อนนะ ว่างานนี้งานสุดท้าย ฉันจะไม่ทำงานบำเรอลวงๆนี้อีกแล้ว เบื่อคนดูถูก เจ็บใจ สุรตะนั่งอมยิ้มกับสีหน้าเวียงๆของเธอ ลูกค้าของผมวันนี้เป็นชายแก่ แต่พลังเยอะ คุณระวังหน่อยก็ดีนะ เขานัดที่โรงแรมตอนสองทุ่ม อืม เดี๋ยวมารายงาน ไปนะคะ คุณเจ้านาย เมื่อเธอเดินออกไปแล้ว สุรตะก็โทรหาทศทันที เตรียมของเสร็จหรือยัง เอาไว้สมจริงนะ เสร็จแล้วครับนาย ที่เหลือเป็นหน้าที่ของนายล้วนๆครับ โอเค ขอบใจมาก เดี๋ยวจ่ายเบี้ยเลี้ยงพิเศษให้ ครับนาย เขาวางสายแล้วรีบหยิบกุญแจรถออกไปทันที ทางด้านจริน ตอนนี้เธอกำลังนั่งรถแท็กซี่ ในมือถือถุงเสื้อผ้าที่ต้องนำมาเปลี่ยนเพื่อทำงานของเธอ ไม่นาน เธอก็มาถึงที่โรงแรมตามที่นัดเอาไว้ และมุ่งตรงมาที่ห้องสำคัญ พร้อมเอกสารงานสำคัญด้วย ก่อนที่จะเข้าไปด้านในห้องนั้น เธอก็ไปที่ห้องเก็บของด้านข้าง แล้วแปลงโฉมตัวเอง เป็นสาวผมบลอนด์ทอง สั้นปะบา แต่งหน้าเฉี่ยวคม ริมฝีปากแดงเดือด อยู่ในชุดเดรสเกาะอกสีดำ ถุงน่องลายตะข่าย รองเท้าส้นสูงสีดำเงา เดินออกมาด้วยความมั่นใจ ก่อนบิดลูกบิดประตูห้องนั้นให้เปิดออก และสิ่งที่ได้เห็น คือแสงเทียน กลิ่นเทียนหอม ในห้องที่ปิดไฟมืด มีเพียงแสงเทียนเท่านั้น แต่บรรยากาศนี้ไม่ได้ทำให้ความถนัดของเธอลดลงเลย เธอเดินเข้ามาและปิดประตูลงช้าๆ ก่อนจะเอ่ยขึ้น สวัสดีค่ะ ฉันตัวแทนของคุณสุรตะ มาแล้วนะคะ เออ เขาชื่ออะไรวะเนี่ย ลืมได้ไงเนี่ยฉัน เธอบ่นกับตัวเอง ก่อนที่จะมีร่างสูงใหญ่ของชายคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องน้ำในสภาพที่เตรียมพร้อม นั่นคือนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว แต่นี่ก็ไม่ได้ทำให้เธอหวั่นไหว หวั่นใจ เพราะเธอสามารถเอาอยู่ทุกรายที่ผ่านมา ชายตรงหน้า ผมสีขาวทั้งศีรษะ ใบหน้าเป็นริ้วรอยตามอายุ แต่ก็ดูแปลก ในสายตาของเธอ และยิ่งไฟสลัวสลัวยิ่งทำให้ความชัดเจน เบาบางและจางลง สวัสดี หนูจริน ชายแก่พูดกลับมา พร้อมเดินมานั่งลงบนเตียง เอ่อ ขอโทษจริงๆนะคะ พอดีฉันจำชื่อคุณไม่ได้ คุณชื่ออะไรนะคะ พาด ฉันชื่อพาด ชายแก่เห็นชุดของเธอ ก็ทำให้เขาถึงกับเสียงสั่นเครือ อ๋อ คุณพาด เอ่อ ว่าแต่เราจะเซ็นสัญญากันตอนไหนดีคะ ใจเย็นๆสิหนู ฉันเพิ่งอาบน้ำเสร็จเองนะ หนูจะรีบกลับแล้วเหรอ สงสัยจะร้ายเหมือนที่คุณสุรตะบอกจริงๆ เอ่อ แล้วคุณอยากให้หนูช่วยอะไรไหมคะ หรืออยากดื่มอะไรเย็นๆไหม เดี๋ยวหนูหาให้ ก็ดีนะ แต่ห้ามเปิดไฟเด็ดขาด ฉันไม่ชอบ งั้นหนูเอาเอกสารมา เดี๋ยวฉันเซ็นให้ แต่หนูต้องกลับมาดูแลฉันก่อนนะ รู้ไหม จรินยิ้มมุมปากเมื่อได้ยินแบบนั้น ได้สิคะ หนูจะดูแลคุณอย่างดีเลยค่ะ เธอวางเอกสารไว้ แล้วเดินไปทำเครื่องดื่ม ผสมยานอนหลับตามหลักสูตรของเธอ ก่อนยกมาเสิร์ฟให้กับเขา นี่ค่ะ ดื่มของเย็นๆ จะได้สดชื่นนะคะ เธอเห็นชายแก่คนนั้นนอนอยู่บนเตียง จึงหยิบเอกสารมาเปิดดู อ้าว ไหนว่าจะเซ็นไงคะ ทำไม จะเซ็นง่ายๆได้ยังไงล่ะหนู ฉันอยากเห็นลีลาเซ็กซี่ของหนูสักหน่อย พอจะได้ไหม อืม ได้สิคะ แต่คุณเห็นแล้ว ต้องรีบเซ็นนะคะ เพราะหนูจะแถมของพิเศษให้ เธอพูดจบ ก็ก้าวขาที่สวมถุงน่อง ลายตะข่ายสุดเซ็กซี่ ขึ้นมาบนเตียงช้าๆ แล้วลูบไล้อย่างเร่าร้อน ก่อนที่จะขึ้นมาค่อมร่างชายแก่ พอคิดว่าแค่นี้ เธอสามารถจัดการได้ไม่ยาก แต่เมื่อชายแก่ตรงหน้าเห็นแบบนั้น เขาคว้าตัวของเธอ แล้วดึงพลิกลงมานอนด้านล่าง และค่อมเธอเอาไว้แทน จรินตกใจกับแรงที่เธอไม่เคยเจอ ว่าคนแก่ที่ไหนจะมีแรงเยอะขนาดนี้ เออ ปล่อยฉันก่อนนะคะ เจนเย็นก่อนนะ ใจเย็นเหรอ ร้อนแรงขนาดนี้เนี่ยนะ เธอเห็นท่าไม่ดี จึงเอื้อมมือไปหยิบแก้วที่วางอยู่ข้างๆ ที่เธอทำเอาไว้ มาให้กับเขา ดื่มก่อนนะคะ แล้วหนูจะเป็นเด็กดีเลย เธอกระพริบตาให้กับเขา แต่ชายแก่จับมันไปวางที่เดิม ยานอนหลับ ไม่ได้ผลหรอกหนู <laughs> ยังไง หนูก็หนีฉันไม่พ้น มาบำเรอให้ฉันเถอะนะ เขาก้มลงมานัวเนียเธอทันที อี ไม่ไหวแล้วนะ ปล่อยฉัน ฉันไม่ทำแล้ว ปล่อย หืม ปล่อยได้ยังไงล่ะ ของดีแบบนี้ มาเป็นของฉันดีกว่า แม่สาวน้อย เขายังคงไม่หยุดการกระทำนั้น จนมือของจริน ที่ควานหาของป้องกันตัว เธอจิกผมของเขา แต่มันกลับหลุดออกมาทั้งอันแบบนั้น เฮ้ย เธอและเขาตกใจไม่ต่างกัน แต่ไฟที่มืดสลัว ทำให้เธอมองเห็นได้ยาก ปล่อยนะ นี่มันวิกผมนี่ คุณใส่วิกด้วยเหรอ เธอเอื้อมมือไปเปิดไฟที่หัวเตียงทันที และคนที่เธอได้เห็นตรงหน้า ที่กำลังค่อมตัวของเธออยู่ เขาก็คือสุรตะ คนจ้างงานของเธอนั่นเอง เธอทั้งตกใจและดีใจที่เป็นเขา โอ๊ย นี่คุณ เล่นบ้าอะไรเนี่ย ฉันคิดว่าจะแย่อยู่แล้วนะ คุณหลอกฉันทำไม ลุกไปเลยนะ ไม่ลุก นี่คือสิ่ง ที่จะทำให้คุณ ไม่กล้าทำงานพวกนี้อีกต่อไป ถ้าแผนไม่แตก ผมจะทำให้คุณกลัวมากกว่านี้อีก กลัวเหรอ จะทำให้กลัว หรือคิดจะปล้ำฉันจริงๆกันแน่ นี่คุณเอาเรื่องนี้มาอ้างหรือเปล่าเนี่ย ลุกไปเลยนะ ไม่ลุก คุณคิดดูสิ ถ้ามันไม่ใช่ผม แล้วมันทำร้ายคุณได้จริงๆ คุณจะเป็นยังไง และผมล่ะ ผมจะต้องเสียใจแค่ไหน ผมเป็นห่วงของผมนะ จลินจ้องมองเขาตาไม่กระพริบ คุณ คุณพูดบ้าอะไรของคุณ ใครของคุณ คุณห่วงใคร เออ ก็คุณนั่นแหละ เธอนิ่งไปอีกครั้งในคำพูดของเขา บ้า อย่ามาหลอกฉัน เพิ่งด่าฉันไปเอง ไม่ต้องมาพูดแบบนี้หรอก ลุกไปได้แล้ว ไม่ลุก นี่คุณ เธอเสียงดังใส่เขาได้ไม่ถึงหนึ่งวินาที ริมฝีปากของเธอก็ถูกประกบด้วยริมฝีปากของเขา อย่างดื่มด่ำ จรินตาโต จ้องมองแววตาของเขา ที่มองลงมาในแววตาของเธอไม่กระพริบ ก่อนเธอ จะดันเขาออก แต่มันก็ไม่เป็นผล เขาจูบแรงขึ้น แน่นขึ้น มันเหนียวแน่นเดือนกาวร้อน มือหนา ก็โอบกอดเธอเอาไว้แน่นเช่นกัน ผมยอมรับก็ได้ ว่าผม ผมรักคุณ และชุดที่คุณใส่ในคืนนี้ ผมแพ้มันมาก และผมก็ทนต่อแรงต้านทานไม่ไหวด้วย คุณจะทำอะไร อย่าคิดทะลึ่งนะ ฉันยังไม่พร้อม เอานะ เดี๋ยวก็พร้อมเองแหละ สุรตะเอื้อมมือไปปิดไฟที่หัวเตียง และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เทียนหอมเล่มเดียวที่ใกล้จะดับลงแล้วเช่นกัน จึงเห็นได้เพียงลางๆ ว่าชุดเดรสเกาะอกสีดำนี้ ถูกโยนลงที่พื้น พร้อมผ้าขนหนูนั้น คุณนะคุณ ฉันยังไม่ได้ตกลงอะไรกับคุณเลยนะ คุณมันบ้า ผมบ้า ก็เพราะรักคุณไง หลังจากค่ำคืนนั้น จรินก็ไม่มีโอกาสได้ทำงานแบบเดิมอีก เพราะสามีของเธอตามติดทุกย่างก้าว หวงเธอดังไข่ในหิน เธอได้แต่งงานดั่งฝันที่สวยงามของผู้หญิง และได้มีชีวิตที่สวยงามอยู่กับคนที่รักเธอ และเธอก็รักเขามากเช่นกัน จบบริบูรณ์ รับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องNapha Storyด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ